อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์อยู่ที่หลังบ้านของพ่อพงษ์นะครับ จะพามาดูมัลเบอรี่นะครับ พันธุ์ดำออสตุรกี ตอนนี้กำลังสุกครับ นี่ครับท่านผู้ชมคือมัลเบอรี่นะครับ พันธุ์ดำออสตุรกีที่พ่อพงษ์ได้ปลูกไว้ที่หลังบ้านนะครับ ก็ปลูกมาหลายปีแล้วจำไม่ได้นะครับ ว่ากี่ปีแล้วนะครับ ก็ประมาณสักสี่ห้าปีนี่แหละนะครับสี่หรือห้าปีนะครับ เป็นพันธุ์ดำออสตุรกีนะครับ เป็นมัลเบอรี่พันธุ์เมืองนอกนะครับ ที่ผลใหญ่นะครับ น้ำเยอะนะครับ ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ เวลาเรารับประทานนะครับ ก็จะเป็นพันธุ์ที่เรานำมาต่อยอดนะครับ นี่นะครับก็คือโคนต้นนะครับ ท่านผู้ชม ต้นนี้จะเป็นต้นพันธุ์พื้นบ้านเรานะครับ เป็นพันธุ์เลี้ยงไหมครับ ที่ใบใหญ่ๆอ่ะครับพันธุ์พันธุ์บุรีรัมย์นะครับ ชื่อพันธุ์ที่เขาเอานำใบมาเลี้ยงไหมนะครับ จะเป็นพันธุ์ใหญ่ๆนะครับ เป็นต้นตอของอ่าพันธุ์ไทยเรานะครับ ที่สำหรับเลี้ยงไหม ส่วนยอดนะครับที่นำมาเสียบนะครับ นี้ก็จะเป็นยอดดำออสตุรกีนะครับ ที่พ่อพงษ์นำมาเสียบยอดแล้วก็ปลูกไว้ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชม ที่เราทำการเสียบยอดเนี่ยก็เพราะว่าหม่อนพันธุ์เมืองนอกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ มันจะไม่ค่อยทนเรื่องรากเน่านะครับ แล้วก็การหาอาหารกินเนี่ยนะครับนำมาเลี้ยงลำต้นเนี่ยก็จะเก่งสู้พันธุ์ไทยเราไม่ได้ พันธุ์ไทยเรานี่ก็จะทนนะครับ ทนแล้งนะครับ แล้วก็ทนรากเน่านะครับนี่ครับ พันธุ์ลำออสตุรกีผลจะมีจุดเด่นก็คือไม่มีขนนะครับ ท่านผู้ชม ขนน่าจะน้อยมากนะครับ ผิวเห็นไหมครับนะครับ ผิวไม่ค่อยมีขนนะครับ ผิวจะค่อนข้างจะเรียบนะครับอ่าเวลาสุกแล้วนะครับ น้ำจะเยอะนะครับ ก็คือจะมีความชุ่มนะครับ จะมีความชุ่มนะครับ อร่อยมากนะครับ รสชาติก็จะไม่เปรี้ยวนะครับ คือมีความเปรี้ยวอยู่แต่ไม่เปรี้ยวมากเหมือนพันธุ์ไทยเรานะครับ อย่างผลที่แดงๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นพันธุ์ไทยเราเนี่ยนะครับ จะเปรี้ยวมากเลยนะครับ จะเวลากินนะเปรี้ยวจี๊ดเลย แต่ว่าถ้าเป็นพันธุ์ดำออสตุรกีเนี่ย จะมีความเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับ พอสุกมาแล้วจะมีรสชาติหวานอร่อยมากนะครับ นี่ถ้าเราปลูกแล้วเราบำรุงดีๆผลจะใหญ่มากนะครับ เท่ากับไฟแช็กเลยนะครับ หรือว่าเท่ากับหัวแม่มือเราเลยนะครับท่านผู้ชม ความดกก็ไม่แตกต่างจากพันธุ์ไทยนะครับ นะดูนะครับ อันนี้พ่อพงปลูกแบบไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะครับ ปล่อยธรรมชาตินะครับนี่ครับ ปล่อยตามมีตามเกิดนะครับ นี่ก็การแต่งกิ่งอะไรพ่อพงก็ไม่ได้ทำการแต่งกิ่งอะไรเลยนะครับ ก็ปล่อยให้ติดผลตามฤดูกาลนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดเรามีการดูแลหรือว่า มีการแต่งกิ่งนะครับ ให้แล้วก็บำรุงด้วย ปุ๋ยดีๆนะครับ ปุ๋ยคอกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะทำให้ติดผลผลิตได้ดี แล้วก็ผลก็จะใหญ่นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ ให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ผลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราดู นี่ นี่นะครับ อันนี้ผลยังอ่อนอยู่นะครับ ถ้าเรากินเนี่ย ถ้าเป็นพันธุ์ไทยเนี่ยจะเปรี้ยวจี๊ดเลย นะครับ นี้นะครับเนี่ยเริ่ม เริ่มสุกเยอะแล้ว นะครับ สุกเยอะแล้วนะครับ ไอ้ที่สุกก่อนก็จะร่วงแล้วครับท่านผู้ชมนี่ร่วงลงพื้นเห็นไหม นี่ครับ ติดผลดกอยู่นะครับ ถ้าถ้าเรามีการแต่งกิ่งนี่ยิ่งดกกว่านี้นะครับ อันนี้พ่อพงไม่มีการแต่งกิ่งเลยนะครับ ถ้าเราแต่งกิ่งเนี่ยเราเราจะบังคับให้มันออกได้จำนวน แบบว่าไม่ ไม่ต้องแบบเยอะแบบนี้นะครับ ตามกิ่งมันขึ้นอยู่กับว่ากิ่งถ้ากิ่งเล็กอย่างเงี้ย ผลมันก็จะเล็กถ้ามันกิ่งใหญ่มันก็จะผลใหญ่นะครับ ฉะนั้นถ้าเราควบคุมอ่ากิ่งนะครับ แต่งกิ่งลิดใบอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้ มันเบอรี่เราออกมาเนี่ย ผลก็จะใหญ่เห็นไหมลูกเล็กนะครับ นี่ลูกเล็กนะครับ ก็จะเป็นขนขนแบบนี้ แต่ว่าขนเนี่ยจะไม่ ไม่เยอะเหมือนพันธุ์ไทยนะครับ พันธุ์ไทยเนี่ยขนจะเยอะครับ อ่า อันนี้พันธุ์ดำออสตุรกีเนี่ยก็ขนประมาณนี้แหละพอ พอแก่นะครับ หรือว่าเริ่มสุกเนี่ย ผลมันก็จะเริ่มร่วงแล้วก็เริ่มแบบว่าผิวมันก็จะเริ่มสวยแล้วก็เนียนขึ้นนะครับ นี่นะครับ ต้นใหญ่นะครับ พอสมควร นะครับ ส่วนการขยายพันธุ์นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ว่า ทางที่ดีคือเรานำไปเสียบยอดกับต้นที่เป็นพันธุ์พื้นบ้านของไทยเรานะครับ พันธุ์เลี้ยงไหมนะครับ ถ้าเกิดเราทำไม่เป็นหรือว่าถ้าไม่ได้กิ่งแบบนั้น เราก็นำกิ่งเนี่ยนะครับ ไปชำก็ได้นะครับ แต่การชำอาจจะติดยากหน่อยสำหรับพันธุ์นี้นะครับ หรือไม่เราก็ตอนกิ่งนะครับ ตอนกิ่งนะกิ่งแบบนี้กำลังตอนเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ มีท่านผู้ชมนะครับ ติดต่อมาทางพ่อพงก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ออยากได้กิ่งพันธุ์ดำออสตุรกีเนี่ย แต่ว่าพ่อพงก็ไม่ได้ทำไว้นะครับ ไม่คือไม่ได้ตอน แล้วก็ไม่ได้เสียบยอดไว้นะครับ ก็ถ้ามีก็จะมีแค่กิ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เอาไปชำเองหรือว่าเอาไปเสียบยอดเองอย่างเงี้ยนะครับนี่กิ่งแบบนี้ก็กำลังเสียบยอดนะครับท่านผู้ชม นี่ ถ้าพ่อพงได้ทำการ แต่งกิ่งนะครับ แต่งกิ่งริดใบเนี่ย จะติดผลดกกว่านี้นะครับ ท่านผู้ชมแล้วก็จะผลใหญ่กว่านี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ดูข้างบนนะเป็นพวงเป็นพวงอยู่นะท่านผู้ชมนะเนี่ย นี่ครับนั่นเห็นไหมครับ ดกมากเลยนะครับ นี่ขนาดอยู่ด้านบนนะครับ นี่ ที่ไม่มีการแต่งกิ่งนะครับ นี่ นี่ครับ นี่จะให้มาดูด้านนี้นี่ครับ นี่ นี่ก็มีหลายต้นอยู่นะครับ อยู่หน้าบ้านก็มี นะครับ ที่พ่อพงเสียบยอดไว้ส่วนทางนี้นะครับ ก็จะเป็นซุ้มมัลเบอรี่ที่เป็นพันธุ์เชียงใหม่นะครับ เป็นพันธุ์พื้นบ้านไทยเรา นะครับ พันธุ์เชียงใหม่ อันนี้ก็ผลก็จะติดดกเหมือนกัน นะครับ แต่ว่า รสชาติจะเปรี้ยวมากนะครับ แบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้จะเปรี้ยวมากนะครับอ่าเปรี้ยวเปรี้ยวจัดเลยแหละนะครับ นี่ ครับนี่ อันนี้ก็ยังไม่มีการแต่งกิ่ง ถ้าแต่งกิ่งแล้วก็จะดกนะครับ นี่สังเกตพันธุ์กินผลนะครับ มันเบอรี่พันธุ์กินผลเนี่ยใบก็จะเล็กๆแบบนี้นะครับ ใบก็จะเล็กๆนะครับ ส่วนพันธุ์ที่อ่าปลูกไว้สำหรับเลี้ยงไหมก็จะเป็นใบใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือเราอีกนะครับ ใบใบจะใหญ่มาก นะครับ ส่วนใบหม่อนหรือว่าใบมันเบอรี่นี่เราสามารถแปรรูปเป็นชาก็ได้นะครับเนี่ยช่วงใบอ่อนๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ ที่บ้านพ่อพงก็มีมันเบอรี่เยอะอยู่นะครับ ก็มี หลายต้นนะครับ ก็สายพันธุ์ก็มีสี่สายพันธุ์ที่บ้านนะครับ มีไต้หวันแล้วก็มี อ่าดำออสตุรกี แล้วก็มีเชียงใหม่ แล้วก็มีหิมาลายันขาว นะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็พาชมมันเบอรี่นะครับดำออสตุรกีนะครับ นี่นะครับ อยู่ใต้ ร่มของ มันเบอรี่นะครับ ที่สวนหลังบ้านของพ่อพงษ์นะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ครับ ขอบคุณมากมากนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ สวัสดีครับ